มาการเมืองไทยนิดนึงเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความ special ของมันอยู่บางอย่าง
อืม
ที่โอเคสิ่งที่คุณทีมพูดมา point 4ข้อจากหนังสือตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เป็น สิ่งที่ทั่วโลกอาจจะเห็นคล้ายๆกันแต่ว่าพอกลับมาดูในสังคมไทยมันจะมีความ
อืม
special ของพลังอำนาจอะไรบางอย่าง
อืม
ตรงเนี้ยมันเคยมีการพูดถึงในเวทีที่เราได้ถกได้แลกเปลี่ยนกับ
มี แล้วมันก็เคยแบบว่าหมกมุ่นอยู่ในใจคน
หมกมุ่นเลยเหรอโอ้โห
หมกมุ่น ในเชิงนักการเมืองไทยนักวิชาการไทย
อ๋ออ๋อ
นักผู้สื่อมวลชนข่าวไทยแต่ครั้งนี้พอผมไปอยู่ในภาพที่มันกว้างขึ้นอาจารย์ไตรรงค์อะ
เออ
<laughs> ประมาณนั้นนะ ก็จะเห็นว่าไอ้ข้างๆผมแม่งไอ้แค่รองประธานสภาก็คือประมาณหมออ๋องเราอะ
<laughs> เออเออ
โดนตัดสิทธิ์15 ปี
โอ้
ฟังเวเนซุเอลา
โอ้เออ
มาดูโรไอ้คนนี้แบบผมว่าเฮ้ยคุณโดนอะไรมาวะคุณโดนอะไรมาวะ
เออ เออ
แล้วที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับการเมืองไทยแล้วมันยากมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ผมก็เลยรู้สึก
มีหวังนะ
บางทีเราแบบหมกมุ่นอยู่ในใจเราตัวเองเกินไปเปล่า แล้วก็หันไปพอกว้างมากขึ้นว่าฟังบังกลาเทศฟังเมียนมาฟังเวเนซุเอลา
<laughs> อืม
ฟังนิคารากัวอะไรพวกนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งในอเมริกาเองหรือว่าในเกาหลีใต้เองความโหดร้ายของการเมือง
อืม มันหนัก
มันก็หนักมากขึ้นแต่คราวนี้มันก็อยู่กับที่ว่าเราวางใจอยู่ที่ตรงไหนแล้วอะไรมันก็เป็นไปได้เสมอ
ครับ
บางทีเราก็คิดว่าเฮ้ยจบแน่นอนแล้วโอ้โหก็ อินโดนีเซียเนี่ยจากที่พอมี reformasi แล้วพอพราโบโว คุณพราโบโวกลับมาแล้วก็เริ่มมีอะไรนโยบายอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทหารเริ่มกลับมามากขึ้น
ครับ
เริ่มมี เรื่องการเพิ่ม ค่าสวัสดิการให้สสเขามากขึ้นให้มันดู
นี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะเออ
ก็พูดง่ายๆก็คือดู reverse อะ
เออ
จากที่เกาหลีใต้หรืออินโดนีเซียที่เคยผ่านพ้นวงจรรัฐประหารมาแล้วเขาก็ยัง backslide กลับมาวะ หรือประเทศที่มันแบบประชาธิปไตยเต็มใบอย่างออสเตรเลียอย่างลอนดอนนี่เขาก็ประท้วง
อืม
เรื่องสิทธิคนข้ามชาติ immigrant อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะมี housing crisis มีอะไรมีเหมือนกันมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่คราวนี้เนี่ยคุณต้องเปิดวิธีคิดว่ามันคือ การเมืองแห่งความเป็นไปได้อะมันคือ politics of possibility
อืม
ถ้าเกิดคุณแบบหมกมุ่นตลอดเวลาว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยฉากสีขาวเนี่ย มันมีที่มันสะอาดขาวก็เยอะแต่คุณไปหมกมุ่นไอ้รอยดำๆดำๆตลอดเวลา
อืม
มันจะคิดไม่ออก
ว่าเราจะออกยังไง
แต่ไม่ว่ากันไอ้คนที่มันอยู่ในระบบถ้าคนที่ยังเป็นนักการเมืองอยู่เนี่ย
อ่า น่าสนใจ
มันเจอแบบวันต่อวันเนี่ยมันก็จะอยู่กับไอ้เรื่องอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองภาพที่มันกว้างแล้วถอยออกมาใหม่อย่างที่ผมมีโอกาสได้ทำ
ทุกวันเนี่ยเออ อ่า อืม
มันจะเริ่มเห็นแล้วให้จุดแข็งมันอยู่ที่ไหนจุดอ่อนมันอยู่ที่ไหนแล้วไอ้จุดที่แบบจิ้มบางๆแล้วเปลี่ยนได้ทั้งระบบอ่ะ มันอยู่ที่ไหนไอ้จิงก้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ดึงสลักออกมาตัวเดียวแล้ว มัน
มันจะอาจจะได้คนละแบบแล้วมันก็จะทำให้ว่า
เออมันเปลี่ยนหมด โอเค
มันจะทำให้เรามีกำลังใจไปต่อได้ว่าไอ้เวลาที่เราแนะนำตัวแล้วไอ้คนอื่นแนะนำตัวเนี่ยเราถือว่าเบาหวิว
เอออันนี้เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าเออเราหนักมากเลยนะแต่ปรากฏพอไปเจอข้างๆ
ใช่
โอ้โหเว้ย
เออ
มันหนักกว่าเราเยอะเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาถามผมบอกว่าเฮ้ยคุณจะทำยังไงต่อเนี่ยชนะเลือกตั้งแล้วก็
เออ
ยัง
คุณไม่ได้เป็นเออ
ต้องมาอยู่บอสตันเนี่ยคุณยังไม่ได้อยู่ทำเนียบรัฐบาลด้วยซ้ำไป
เออ เออ
แล้วเขาก็คงไม่ปล่อยคุณหรอกเขาก็คงคิดอย่างงู้นอย่างนี้ทำวิธีอะไรอย่างนี้ว่าไอ้ข้างๆมันเลือกตั้งไม่ได้เลยอ่ะผมก็แค่บอกว่าเฮ้ยข้างหน้าผมจะชนะ
เออ โอ้
I will you win แต่ว่า you ไม่ได้ผมก็ตอบข้างๆว่า I win more <laughs> จะชนะให้มากขึ้นจะชนะให้ลึกขึ้น
เออ เออ
ใช่ไหมแล้วก็จะเปลี่ยนความคิดของคนที่เคยคิดว่าอาจจะเป็นศัตรูกับผม
ครับ
ให้เห็นมาในคล้อยทางมาทางผม
โอเค
ที่ละจะสู้แบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมไอ้คนอื่นอ่ะมันไม่มีโอกาสเลือกอ่ะ
แม้แต่เลือกตั้งยังไม่ได้เลย
อย่าไปพูดถึงเลย
โอเคนี่ฟังแล้วรู้สึกชื่นใจนะเนี่ย <laughs> เออ
เวเนซุเอลาบังกลาเทศไม่ใช่อะไรพวกนี้บอกว่าไม่มีบอกว่ายังหาทางไปอีกไกลมาก
ครับ
คือแบบ at least you get a chance of election นะพิธา
yeah
แต่ของพวกไออ่ะ
อ่า
ไม่ได้กลับประเทศแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่ออีกเยอะแยะมากมาย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยของเรานี่
โอ้ ยังพอมีหวังอยู่บ้าง
ที่โดน 10 ปีหรือว่าจะโดนตลอดชีวิตอะไรแต่ของคนอื่นคือ
อ่า
15 ปีบ้างแล้วแบบว่าของเราผมรู้สึกว่าเนี่ยองค์กรอิสระไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ผมบอกไอ้นี่เลือกตั้งเสร็จ4 โมงกกตประกาศผล5 โมงว่ะเฮีย ขอกูไปแบบนี้ว่ะผมก็เลยแบบอ๋อโอเคก็หัวแก่ๆนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ในไอ้20 คนนี่เราแบบ มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดว่า
เออ ยังพอ
ไม่ต้องมีความหวังแล้วไม่ต้องมีความเป็นไปได้เหลือแล้วในการเมืองไทย
อืม อืม
เออผมก็เลยรู้สึกว่าเบาใจเบาลงแล้วก็
อ่า
พยายามอย่าไปคิดไอ้เรื่องที่มัน มองเข้ามาหาตัวเอง
อืม
แต่ว่ามองออกข้างนอกเยอะๆแล้วก็ดูโอกาส
อืม อืม
เห็นโอ้โหเอาตกลงคุณลูล่ากลับมามีสิทธิ์ การเลือกตั้งได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็อ๋อถามคนบราซิลเขาบอกอ๋อเป็นอย่างนี้ Supreme Court ตอนแรกมันเป็นแบบนี้แล้วที่ไปเป็นคนของฝั่งตรงกันข้ามเขาก็เลยกลับ reverse กลับแล้วก็ลงได้นี่เห็นไหมก็ไม่ได้
อืม keyword คือ <coughs> ความหวังและความเป็นไปได้ซึ่งพอคุณทิมไปเจอกับคนอื่นมันเลยทำให้รู้สึกกลับมาว่าเออมันพอมีความหวังเว้ยสำหรับการเมืองไทยคือมันไม่ได้ว่าปิดประตูตายแบบเสียทีเดียวแต่มันยังพอมีความหวังตรงเนี้ยเป็น
อ่า
keyword สำคัญที่ผมคิดว่าโอเคเดี๋ยวต่อไปมันคงได้มีโอกาสสื่อสารและพูดมากขึ้นเรื่อยๆแหละกับสังคมไทยว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แค่หมดหวังตรงนี้นะมันยังมีความหวังที่คุณพิธาก็บอก
อืม อืม อืม
ก็ win more ไงก็ชนะให้มากกว่านี้หรือ
อืม win more and win deep ด้วยไม่ใช่ไม่
เออ หรือ
ลึกขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่หรือจุดประเด็นให้คนสังคมรู้สึกว่าไอ้ปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยมันหรืออย่างน้อยที่สุดเราต้องเรียกร้องให้มันเกิดไอ้กระบวนการ ที่มันเกิดจากข้างในขององค์กรต่างๆเองอะว่าเฮ้ยอยู่แบบนี้ไม่ได้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็น
อืม อืมใช่
point ที่น่าสนใจที่อันนี้เกิดจากการแลกเปลี่ยน
เออ ใช่
ไปดูได้คุย
แล้ว แล้วพอดีฮาร์วาร์ดก็เป็นที่ที่ดีด้วยเลยสิเพราะว่า
โอเค หลากหลายด้วย
เจอเจอคนที่อยู่เมืองไทยคงไม่ค่อยคุยกับผมแต่ว่าพอไปอยู่ที่นู่นเขาไปเรียน executive education กัน
อ่า
<laughs> เขาก็จะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเรียนเหมือน
เป็น diplomat
เป็น
อะไรเงี้ยเหรอ
diploma
เออ
สั้นๆคอร์ส4
อ่าอ่าอ่า
อาทิตย์อะไรเงี้ย ก็จะมีคนข้าราชการไทยมีอะไรไทยที่เขาจะไปเรียนที่นั่นก็มีโอกาสได้เจอกันก็ได้คุยกันเขาก็จะแบบโอ้ผมคุณไม่ได้เป็นอย่างที่ผมเคยอ่านข่าวหรือว่า
ว้าว อ้าว
คิดเลยนะเนี่ยอะไรอย่างนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ดีที่ได้มีโอกาสคุยกับคนที่อยู่เมืองไทยแล้วอาจจะไม่ได้เจอกัน
เออ โอ้
ก็เป็นที่พื้นที่ที่น่าสนใจเวลาได้
โอ้